จากกรณีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าพันธุ์พืช เปิดรับฟังความคิดเห็นการเพิกถอนพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานจำนวน สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่ออกจากการเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก ผ่านแฮชแท็ก save ทับลานล่าสุดทางมูลนิธิสืบนาคเสถียรได้ออกมาเผยถึงหกผลกระทบหากมีการเพิกถอนพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานกว่า สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่ บอกเอื้อประโยชน์ต่อนายทุนให้มีการเข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนมือเพื่อสร้างโรงแรมรีสอร์ทและบ้านพักตากอากาศเพิ่มมากขึ้นลดคุณค่าความเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติผืนป่าแห่งนี้เป็นต้นน้ำลำธารที่ไหลหล่อเลี้ยงชุมชนโดยรอบและเป็นพื้นที่ความหวังในการฟื้นฟูประชากรเสือโคร่งเปิดโอกาสให้ใช้ การใช้ประโยชน์ที่ดินขุดถมอัดตัดไม้ทำลายสภาพพืชพันธุ์บริเวณนั้นผิวดินขาดสิ่งปกคลุมในการรักษาความชุ่มชื้นและช่วยดูดซึมน้ำจนส่งผลต่อการระบายน้ำตามธรรมชาติและอาจเกิดปัญหาน้ำท่วมอย่างฉับพลันในบริเวณพื้นที่ลาดทางตอนล่างตอนช่วงฤดูฝนแหล่งที่อยู่อาศัยหากินและเส้นทางอพยพเคลื่อนย้ายของสัตว์ป่าเนื่องจากกิจกรรมมนุษย์เข้าไปรบกวนสัตว์ป่าตามแนวเขตเกินความสามารถในการควบคุมพื้นที่ คือมันแก้สปกไง ให้เป็นโฉนดได้ไง นักการเมืองเหี้ยๆที่มีอำนาจตอนนี้ไง มันก็จะเข้าไป เข้าไปเนี่ยแก้กฎหมายนี่ไงเพื่อที่ว่าจะได้ฮุบไปเป็นของมันไง ฮุบป่าเร็วมากเร็วที่สุดไอ้นักการเมืองเหี้ยๆอยากให้ทหารออกมาปฏิวัติและยกเลิกอันนี้แต่ก็มาพูดไม่ได้นะว่าไอ้อันเนี้ยที่ประชุมครม.แม่งอยู่ในสายสมัยประยุทธ์เป็นเป็นนายกด้วยสิ แต่ถ้าเราเข้าไปคัดค้านไงเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นน่ะถึงสิบสองกรกฎาคมใช่ไหมที่ประชุมครม.มันจะได้ไม่กล้าไงเพราะมันจะประชุมวันที่สิบสองใช่ไหมถ้ามันประชุมปุ๊บเนี่ยมันอนุมัติปุ๊บไม่ต้องผ่านสภาด้วยนะ ไม่ต้องผ่านสภาเลย บังคับใช้ได้ทันทีเลยอ่ะเนี่ยเข้าไปตรงนี้เลย แบบหยิบออกมาเป็นชิ้นๆอันนี้ซื้อมานะ ในออนไลน์นะเนี่ย ยี่สิบกล่องสองร้อยกว่าบาท ตกกล่องหนึ่งเนี่ยรวมค่าส่งตกกล่องหนึ่งอ่ะ สิบสามบาทเนี่ย ฝอยทองห้าง กล่องหนึ่งมีเก้าเก้าชิ้น ลองซื้อมากินดูว่าอร่อยแบบเป็นคนชอบกินฝอยทองนะแต่ว่าเด็กสมัยใหม่เนี่ย ไม่รู้จักอ่ะ ไปกินเป็นเบเกอรี่หมดเด็กสมัยใหม่ไม่กินฝอยทอง อันเนี้ยซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะ แต่เด็กสมัยใหม่มันไม่กินมันไม่รู้จัก แม็กกี้บอกว่าโอปอลกับนาตาเลียกันโอปอลสิ นาตาเลียมันแก่สามสิบแล้วโอปอลเพิ่งจะยี่สิบเอ็ด โอปอลถามว่ากินให้อ้วนได้ กินให้อ้วนก่อนไปประกวดโลก นาตาเลียมัน action เก่ง โพสท่าอะไรเก่งแล้วหน้ามันแก่ แล้วก็ที่ประกวดมาตลอดเลยไม่เคยได้รางวัลเลย เพราะนางหลุด หน้าสวยที่สุดคือโอปอล ซูริตัวเตี้ยหน้าไม่สวยแต่ทุกวันนี้ที่มันสวยเพราะอะไร เพราะว่าช่างแต่งหน้ามันเก่ง ตอนนี้ถ้าแม่อันจักรพงศ์ยังไม่ได้แก้กฎ ว่าให้ช่างแต่งหน้าไปได้เนี่ย แล้วมันไปที่กองแล้วแต่งมันจะไม่สวยเลยมันจะแพ้เขา เนี่ย ฝอยทอง เนี่ยภูมิปัญญาของไทยเลยนะแต่คนไทยแม่งเด็กวัยรุ่นสมัยนี้มันไม่กิน มันไปจากเบเกอรี่ของฝรั่ง อร่อยตอนแรกนึกว่าของถูกมันน่าจะไม่อร่อยใช่ไหมเพราะมันถูกอ่ะ เนี่ย คำละบาท เนี่ยคำละบาท มันถูกอ่ะแต่มันอร่อย ซื้อมันยี่สิบกล่อง ซื้อออนไลน์ มันถูกมากมันอร่อยด้วยเนี่ย ถ้าเราไปซื้อตาม ตลาดน้ำแม่สามกล่องร้อยเนี่ย มันขายสามกล่องร้อยอ่ะสลัดน้ำอ่ะ อืมเพนสันน่ารักที่สุดในโลก เพนสันน่ารักที่สุดในโลก แม่มาเวลาไหนนางก็เข้ามาดูนางน่ารักที่สุดในโลกเลย นาทีชีวิตนักร้องดังเกือบตกเวทีที่สูงเกือบสี่เมตรแฟนคลับร้องลั่นทั้งหอ ใครอ่ะ วันก็เมื่อวานก็เสกโลโซฟาดกีตาร์ วันนี้คนนี้จะตกหอ ขอบคุณมาก เพนสันบอกแชร์แล้วค่ะ เพนสันบอกวันนี้วันเกิดหนู Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to เพนสันเพียงฤทัยโลด Happy birthday to เพนสันเพียงฤทัยโรจน์ขอให้ดังขอให้ปังขอให้เปี้ยงขอให้ทำธุรกิจรวยเป็นหมื่นล้านขอให้เสร็จ สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองสมความปรารถนาทุกประการ Happy birthday to เพนสัน Happy birthday to you <laughs> อีกมุมปมดราม่าเซฟทับลานล่าสุดชาวบ้านวังน้ำเขียวโต้กับชัยวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักอุทยานให้ข่าวชี้นำสังคมด้านเดียวชี้ชาวบ้าน เก้าสิบเจ็ด ชุมชนอยู่มาก่อนประกาศเป็นเขตพื้นที่อุทยานทับลานในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยพื้นที่เมืองมติครม.ให้การไปออกไปออกไปกว่า สองแสน ไร่นี้ไม่มีสภาพความเป็นป่าหลงเหลืออยู่แล้วที่เป็นเช่นนี้เนื่องจากการประกาศเขตอุทยานแห่งชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นั้นมีวัตถุประสงค์ ด้านความมั่นคงเพื่อต้องการควบคุมพื้นที่ของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ดังนั้นจึงมีการเร่งรีบประกาศเขตอุทยานแห่งชาติออกมาจำนวนมากถึง ยี่สิบ แห่งในปีเดียวโดยยึดตามทางภาพทางอากาศเป็นหลักไม่มีเจ้าหน้าที่อุทยานลงพื้นที่มาสำรวจอย่างทั่วถึงแต่อย่างใดทำให้เกิดการทับซ้อนพื้นที่ชุมชนจำนวนมาก หากไม่กันพื้นที่ออกมาชาวบ้านก็จะถูกริดรอนสิทธิทำมาหากินเพราะจะทำอะไรก็ไม่ได้ติดขัดข้อกฎหมายของอุทยานไปหมดถึงแม้ว่าจะบอกว่ามีมาตรา หกสิบสี่ ของกฎหมายอุทยานแต่เมื่อชาวบ้านจะไปไถที่ทำการเกษตรและจะปลูกบ้านเรือนก็จะถูกเจ้าหน้าที่อุทยานจ้องที่จะจับกุมดำเนินคดีอย่างต่อเนื่องจึงขอความเป็นธรรมให้กับชาวบ้านด้วย ฮัลโหล
จ้าอาจารย์
ค่ะ
เช้าพี่ดูข่าวประตูน้ำคนเงียบเงียบแบบนั้นแล้วพรุ่งนี้ยังขายของได้เหรอคะ
<laughs> อ่ะคุยเลย
โอ้มันเงียบมันเงียบจริงๆไม่มีคนจะเดินเหมือนโรงเกลือเลยอ่ะ
มันตอแหลอย่าไปเชื่อพี่คนเดินเต็มเลยแพลตินัมนี่ต่างชาติมาเดินชนกันเลยพี่
เอาเหรอ
อย่าไปเชื่อไอ้คนที่ทำมันตอแหล
ไม่ไม่ ไอ้ตรงประตูน้ำของคุณนีน่าจังนะ
คนเดินชนกันเลยคนเยอะแยะเต็มไปหมดพี่
เออ มันถ่ายตรงนี้คุณนีน่าจังอ่ะชั้นชั้นสองไงคนเงียบเงียบไม่มีใครเดินเลยอ่ะ
เอา
ชื่อมันถ่ายตอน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 นั้นก็ไม่รู้มัน
ไม่มันไปถ่ายห้างไหนห้างมันเยอะแต่แพลตินัมมาคนเยอะ
มันก็ ไม่มันถ่ายที่ของของคุณนี้จังอินทาที่แหละถ่ายยาวจ้องจ้องจ้องไปเลยแล้วก็ไม่เห็นมีคนเดินเงียบ
อ่า
เหมือนเหมือนโรงเกลือเลยพี่จะนึกถึงคุณนี้จังว่าแล้วคุณนี้จังจะขายของได้เหรอมันคนมันเงียบอย่างนี้ไอ้โทรมาดักมาถาม เขาบอกจะตายกันหมดแล้วเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าขายของไม่ได้เลยมันว่าอย่างนี้เป็นบรรยายอ่ะ คนเงียบสนิทเขาว่าอย่างนี้
อืม แล้วมันจะขายได้ยังไงเราก็บอกว่าห้างเขาไม่ เขาไม่ดูแล ห้างน่ะมันเหม็นมันสกปรก คนมัน
ไอ้ลูกนี้จังใส่เสื้อแต่ละตัวแสบสีสีแสบสวยๆนั่นเลย ที่กรุงเทพจะขอสักชุดหนึ่งของกบจบอก ชอบมากๆเลยสีแซ่บแซ่บ แต่ข้าวเช้ายังไง
กินแล้วจ้ากินแล้วจ้า
เนี่ย เออมีปัญหาจะถามใหม่ของของพี่เองอ่ะคือองค์การรถเมล์เขาหักแคลกิจศพพี่ทุกเดือนตั้งแต่ปีสองศูนย์นะคะเดือนละสามร้อยสองร้อยอะไรเงี้ยทีนี้ได้ข่าวมาว่า เอกชนจะมาเอาเนี่ยแล้วจะเอาเงินจะเอากิจศพเนี่ย เราจะเรียกร้องคืนบ้างได้ไหมคุณเอจัง
พี่ต้องไปดูระเบียบ ระเบียบที่พี่ทำสัญญากับเขาไว้อ่ะ เพราะพี่มันเกษียณออกมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ที่ออกมานานแล้วแต่ที่ยังเล่นต่อไว้ไงแล้วก็เงินสองร้อยสามร้อยในธนาคารกรุงไทยอ่ะทีนี้มันตั้งนานนี้จ้ะตั้งแต่สี่ศูนย์เราก็อ้างเราเยอะเออถ้าเราไม่มีส่งเราจะขอคืนทั้งสี่ห้าหมื่นมันจะให้เราไหมก็เลยถามคุณจีจังว่าพอจะถามพอจะได้ไหม
อืม ก็พี่ต้องไป ไปสอบถามที่พี่ส่งให้มันน่ะเพราะว่าเงื่อนไข ต่างๆของแต่ละที่มันไม่เหมือนกันพี่
เออแต่พี่คิดว่ามันไม่ให้หรอก มันมันคงไม่ให้หรอก มันเจ๊งมันก็ได้ของมันไปหมดแต่พวกมันเนี่ยเราไม่ได้อะไร
ลูกเป็นตำรวจให้ลูกแท็กให้เด็ก
ไม่ได้เดี๋ยวพี่โทรไปหามันเองเพราะว่าพี่มีเบอร์
อ่าโทรไปเช็คเองเลย
ไปถึงมันก็ไม่ส่งมาไปถึงไม่ส่งมาตั้งห้าปีแล้วโทรไปหาผู้ว่าสองปีสองทีบอกไม่เห็นมีมาเลยเขาบอกมันยืนยันในสมุดงานองค์ใจอยู่แล้วว่าหักเขาว่าอย่างนี้
พี่ต้องดูเงื่อนไขที่พี่ทำกับเขาไว้ แล้วถ้าเกิดว่าเขาโกงพี่พี่ก็ต้องไปไปฟ้องเขาแหละ
ไม่หรอก ช่างแม่ครับฟ้องไม่ไม่คุ้มหรอกเพราะเราไม่มีใจฟ้องมันเราช่างมันถ้ามันโกงเราก็ใช่พี่มานั่งนึกไงว่าพี่เข้าองค์การเนี่ยปีสองศูนย์มันก็หักไปทุกเดือนทุกเดือนจนนี่สี่สิบปีสองศูนย์สองศูนย์ก็สี่สิบกว่าปีอะ สี่เจ็ดปีสี่หกปีแล้ว ขอให้คุณนี้ดังสวยๆตลอดกาลนะคะอายุยืนยืนนะถ้ามีโอกาสเข้ากรุงเทพจะไปหาที่คุณนี้อาจารย์เลี้ยงข้าวสักมื้อ
จ้า โอเคจ้า
เห็นคุณนี้ดังกินไปกินร้านลุงพลแล้วแม่อิจฉาจังเลยน้ำลายไหล
อืม
อร่อยอร่อยนะ
โอเค โอเค
นานๆพี่จะโทรไปคุยกับแกไงคุณลุงพลอ่ะ
จ้า
สวัสดีนะคะคุณอาจารย์โชคดีนะคะ
จ้า จ้า มันเป็นบางที่ห้างอ่ะ อย่างไอ้สยามพารากอนเนี่ยคนเต็มเลย วันนั้นที่แม่ไปงานของไอ้วันนั้นวันเสาร์อ่ะ ไปงานของไอ้ตามไปกิน ติ๊กต็อก อ่ะ ตามกิน ติ๊กต็อก อ่ะเขาไปออกงานอ่ะโอ้โหคนเดินแบบ ชนกันเป็นปลากระป๋องเลยอ่ะ สุดผวาต้นหอมเจอคนเล่นสกปรกทำของใส่แรงจนธุรกิจยอดตกฮวบ งานนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ นางเปิดบาร์โฮสไง นางเปิดบาร์โฮส ทำของใส่คงไม่เชื่อหรอก แต่ว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีกำลังซื้อมันตก คนไม่มีเงินน่ะคุณผู้ชม คนไม่มีเงินใช่ไหมคนเขาก็ประหยัดไง มันไม่มีเงิน เนี่ยแล้วก็ คนจะกินจะใช้อะไรก็ต้องคิดอ่ะ ต้องประหยัด นี่อันนี้แม่ได้อันนี้มาเนี่ย แม่ส่งแม่ส่ง เขาให้กล้วยมาแม่มากินนะ เขาส่งมาให้กินเลยนะ แม่ส่ง ครอบครัวนี้เขาน่ารัก เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชม กล้วยโชว์ เขาขายใน TikTok ขายออนไลน์ เนี่ยอร่อยมาก อร่อยมาก อืม ใครอยากกินก็ไปสั่งเขา เขาส่งทั่วทั่วประเทศทั่วโลก อันนี้กล้วยโชว์ นี่อันนี้อร่อยมากนี่เป็นกล้วย กล้วยอบเนย กล้วยอบเนยหอมอร่อยมาก เนี่ยคุณผู้ชม อร่อยมาก เขาขายออนไลน์ขายใน TikTok เนี่ย ใครอยากกินก็โทรไปสั่งเขา เขาทำของอร่อย เขาส่งมาให้แม่กินไง แม่เจอเขาที่ร้าน อร่อยตระกูลของบอยเอนเตอร์เทนนะก๋วยเตี๋ยวเรือยี่สิบห้าบาท อันนี้เป็นกล้วย แบ็คแท็ก กล้วยแบ็คแท็ก กล้วยแบ็คแท็ก แต่กรอบนะ เนี่ยใครอยากกินก็สั่งเขา มันกรอบอะอร่อย กรอบอร่อยมาก เขาให้มา ร้านนี้เป็นกล้วยอะไรอ่ะ กล้วยสอดไส้มะขาม วันนั้นเราไม่รู้เราไปตัดจริงๆมันไม่ต้องตัดมันมีมันเป็นถุงซิปเนี่ยสอดไส้มะขามอร่อยมากมีไส้มะขามตรงนี้เนี่ย อืมอร่อยมาก เนี่ย ใครอยากกินก็ไปสั่งเขา ก็ให้มา เวลาแม่ง่วงนอนแม่ก็เอามากิน ง่วงนอนก็เอามากิน อร่อย แม่ส่งของของเขาอร่อยทุกอย่าง ของเขาว่าอร่อยทุกอย่าง ชามะนาว กินแล้วสดชื่นมาก เวลาแบบแม่แบบ กินแล้วมันกระปี้กระเป๋าสดชื่นช่วยในการ เซฟป่าทับลานกำลังร้อนแรงศรรามน้ำเพชรไม่อยู่เฉยโพสต์เดียวมีสะเทือน เขาบอกประวัติว่าที่ร้อยโท ไรเดอร์ ถูกโจรชิงทองสังหารลาออกจากงานมาดูแลแม่แท้ๆ เชฟหงทองบอกว่าช่วยอธิบายป่าทับลานหน่อยครับ คือทาง อุทยานแห่งชาติเขาก็บอกว่านี่เป็นพื้นที่ป่า สองแสนหกหมื่น ไร่ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็มีชาวบ้านเนี่ยไปบุกรุก บุกรุก ป่าเนี่ยเป็นของตัวเองแต่ชาวบ้านเขาก็ออกมาพูดบอกว่า ทางอุทยานแห่งชาติอ่ะ พื้นที่อ่ะแบบว่าแผนที่อ่ะมาฮุบของประชาชนที่เขาอยู่กันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เขาสร้างเขาปลูกปลูกไร่ทำมาหากินปลูกสวนทำมาหากินน่ะ แล้วก็มาตั้งแต่บรรพบุรุษเป็นร้อยปีแล้วแล้วเสร็จแล้วเนี่ยอุทยานแห่งชาติก็มาเอาพื้นที่ทับพื้นที่ของชาวบ้าน พอชาวบ้านเนี่ยจะปลูกอะไรก็ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาจะมาจับติดคุก ตอนนี้ก็เลยในสมัยของไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก น่ะ ตอนนั้นประยุทธ์จันทร์โอชายังเป็นนายกอยู่ไง เดือนมีนาคมมันก็มีการประชุมครม.เขาก็เลยบอกว่าเอองั้นจะออกเอกสารสิทธิ์ ออกเอกสารสิทธิ์พอมาถึงในรัฐบาลของไอ้เศรษฐาเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ก็เลยมีการให้เอกสารสิทธิ์สปก.สปก.เนี่ยไปเปลี่ยนเป็นโฉนดขายได้เป็นเงินได้ แต่ทีนี้เนี่ยมันก็เลยมีมีปัญหากันระหว่างอุทยานแห่งชาติกับ กับอ่ารัฐบาลของไอ้เศรษฐาเนี่ยที่ ที่ดูแลเรื่องพื้นที่สปก.ไงก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยววันที่สิบสามเนี่ย จะมีการประชุมครม.เขาก็เลยให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปแสดงการคัดค้านว่าไม่ให้ยกผืนป่านี้ให้กับประชาชนไปใช้ทำกิน ก็ประมาณ สองแสนหกหมื่น ไร่อะถ้าสมมติไม่มีคนไปคัดค้านเขาก็จะเอาที่ สองแสนหกหมื่น ไร่เนี่ยไปให้ประชาชนเป็นสปก.แบ่งให้กับประชาชนเป็นเป็นที่ทำมาหากินไง นะมันเป็นอย่างนี้แต่ทีนี้ เอ่อเอ่อคนที่ประชาชนที่มันไปบุกรุกที่ป่ามันก็อ้างว่า อุทยานแห่งชาติเนี่ยแบบว่าทำแผนที่ซีซัวไม่เคยลงพื้นที่จริงใช้แต่บินบินสำรวจเส้นทาง คือแบบเฮลิคอปเตอร์บินสำรวจเส้นทางไม่เคยลงพื้นที่จริงแล้วก็ไปไปกางแผนที่อ่ะทับที่ของประชาชนซึ่งเขาทำมาหากินมาตั้งแต่บรรพบุรุษเป็นร้อยปี แต่นี้เมื่อกี้เนี่ยมันก็มีรัฐมนตรีที่ว่าเป็นน้องชายของประวิตรวงษ์สุวรรณ พรรคพรรคอะไรพลังอะไรอ่ะ พลังประชาราชเนาะ ประวิตรเป็นเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็น้องชายเขาเป็นรัฐมนตรี ทรัพยากรธรรมชาติอ่ะก็บอกว่าเขาจะให้คนก่อน ให้ให้ความถูกต้องเอาไปพิสูจน์ถ้าว่าคนเนี่ยทำมาหากินอยู่ตรงนี้มาเป็นร้อยปีแล้วก็เป็นที่ของคน